มันบ่แม่นที่เจ้าคือบ่ขี่รถไปอั่น ถามหมอนี่เบิ่งถามหมอยาว่าอั่น
เดี๋ยวพอไปดูสมาชิกใหม่
เออมันเกินเวลาบ่
พอไปดูสมาชิกใหม่ ในครอบครัวนะครับ สมาชิกใหม่ในครอบครัว จึงคลอดออกมาเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ ครับ ไปดูครับ นี่ครับ สมาชิกใหม่ในครอบครัว คือควาย คลอดลูกเมื่อวานนี้6 โมงเช้า ตัวสวยนะครับ โอ้สวยนะ สวยสวยสวย เพิ่งคลอดออกมาเมื่อวานนี้ ไอ้แบ้ไอ้แบ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮะ มาแล้วมาแล้ว ดู แลนใส่เลยวะ วิ่งมาใส่เลย วันนี้วันนี้ ฮะเข้าไปนู่นเข้าไปนู่นเข้าไปนู่นโอ้ยโอ้ย ไป หาแม่ไปหาแม่ ไปกินนมไปกินนมไป ไปมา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  ไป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 มา ไป ไปกินนมไปกินนมไป กินนมไป ไปกินนมไป โอ้ตัวสวยตัวสวย เออ เมื่อกี้เห็นคนย่างมาเลย แล้วก็หาเลยวะ
ย่างเจ้าหาเจ้าระวังแม่มันแน่ล่ะ
เขาปลูกไว้อยู่ ปลูกแม่หน่อย
อัดไว้อัดไว้แล่นออกมา
ตัวสวยนะ สวยป่ะ ตัวสวย สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอฮะ สู้เหรอสู้เหรอ <laughs> ตัวเมีย ลงมาท่านออก <laughs> เราน้องมันมาท่านออกอยู่ ขอดตั้งแต่6 โมงกว่าเมื่อวานนี่น้องมันท่านออกอยู่นี่น้อง ครับเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะครับ ควายน้อยควายน้อย เอาก็ปิดตั้งน้ำบ่นี่วะ ก็ตกคืนนี่ก็ปิดตั้งน้ำบ่ โอ้ยปิดตามหน่อย เออ กินน้ำกินน้ำเอานมลูกกิน เอานมให้ลูกกินเร็ว เอานมให้ลูกกินเอานมให้ลูกกิน นมลูกกินนมไป เออ วันนี้อยู่ในคอกก่อนวันนี้ ครับ พอมาดูควายน้อยเพิ่งคลอดใหม่คลอด6 โมงเย็นกว่าๆเมื่อวานนี้ คลอด6 โมงเย็นกว่าๆของเมื่อวานนี้แต่ จนเท่าป่านนี้นะน้อง หรือว่ารกยังไม่ออกเลยฮะ ไม่รู้ว่าเป็น ผิดปกติอะไรเปล่าตัวแม่ <coughs> เนี่ย รกยังไม่ออกเลยนะ มันได้ลูกสองตัวแล้วเด้ล่ะ ก็ได้ลูกสองตัวแล้วเด้ ลูกใหม่
น้อยก็ให้เป็นนะ ใส่ไปยัง
ดินกำลังสิแห้งฝนตกลงมาอีกบ่ได้มาไถแล้วพวกนั้น
บ่ได้มาดอกเดี๋ยวเลยก็คือ
เดี๋ยวเลย
ย่ามบอกมันมามันก็บ่มา ย่ามดินแห้งบอกมาก็บ่มา
ครับ ท่านกำลังชมอยู่ที่ ช่อง YouTube ของผ่านบุญหล้า Channel นะครับ เมื่อกี้พาไปดู สมาชิกใหม่ คือควายนะคลอดลูกเมื่อวานนี้ ก็เลยพาไปดูสมาชิกใหม่แล้วก็ ให้ดู ว่าสวยขนาดไหนเป็นตัวเมียนะ ควายคลอดลูก ก็ เข้าไปชมช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามดูว่ามีคลิปอะไรดีๆให้ดู ขอบคุณครับที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ